ตีบ้านหางตงแล้วนะเจ้าตอนเส้นทางเส้นนี้จะไปตัง อำเภอเจียงกลางได้นะเจ้า ทางเส้นนี้จะไปตังอำเภอเจียงกลางได้นะเจ้าหางตงอยู่ตี หลวงตาอย่างมาแล้วนะเจ้า รถขบวนตามมาเยอะเลย
นะครับก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับบ้านหางตงที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็ ขณะนี้นะครับหลวงตา ก็ได้เดินทางจากเข้าเขตหมู่บ้านหางตงแล้วนะครับทุกท่านนะครับ ได้ปูผ้านะครับเพื่อให้หลวงตาได้เหยียบเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับการถวายน้ำนะครับ ถวายน้ำก็คือยกเพียงอกนะครับบดีก้มเนอนะครับก้มคือยกอก เงยหน้าดูหลวงดูหน้าหลวงตานะครับหลวงตาก็จะเคาะหัวให้ทุกๆท่านนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล
เนี่ยค่ะ อันนี้ที่ได้ยินอยู่นี่เป็นเสียงประชาสัมพันธ์นะหลวงตา
ก็ขอ ทำความเข้าใจนะครับผ้าที่ปูนะครับวันนี้เอาผ้าที่เป็นตาท่านเดินเท้าเปล่า
หลวงตาภาคอยู่เนาะ หลวงตาภาคอยู่
นะครับเดี๋ยวจะเหยียบย่ำนะฮะเดี๋ยวก็อาจจะ
ถามความรู้สึกเหรอ
ได้เจ็บนะครับ รายใด นะครับขอผ้าสำรวจบดีเอาอย่างยัดตั้งปืนบางผ่องก็เอากระเป๋าตังไว้นะครับเพื่อมันหมานหมานนี่นะ <laughs> ยกน้ำเพียงหน้าอกเนอะก็เงยหน้า นะครับถึงนะครับก็คือหมวกนะครับท่านใดที่เอาหมวกวางให้หลวงตาเหยียบนะครับ มันจะบ่เหยียบนะเนอร์เสื้อที่เอาให้หลวงตาเหยียบพออาจจะมีซิปมีกระดุมก่อให้เกิดอันตรายได้
แล้วสักกำเนาะ เปิ่นภาคอยู่ไอ้ปั๊มนี่เจ้า
อ๋อถ้าเข้าห้องน้ำ
ก็นั่งตัวตรงประนมมือนะครับ
บ่ได้เข้าห้องน้ำคือเปิ่นย่างมาอีก
อ๋อ
บางท่องก็เอาลอตเตอรี่เอากระเป๋าเอาสตางค์นะครับมาให้ ท่านเหยียบนะครับ เราก็ได้เหยียบเนอร์นะครับขอแจ้งประชาสัมพันธ์ทุกท่าน
นะคะ ถามความรู้สึกดีกว่า แล้วสักคำในตาดูสารคำโอ้ยไม่อุ้ยเนาะว่ารู้สึกจะได้เวลาหลวงตาเปิ่นย่างผ่านมาอีกอะ
ก็ดีใจเนาะดีใจครับ
ดีใจเนาะเจ้า
เพราะ
แล้ว
เปิ้น
ปอเอาผ้าออกจำจะต่อ
เป็นคนศักดิ์สิทธิ์ เป็นคนศักดิ์สิทธิ์แบบเปิ้นมาเดี๋ยวเดินมาแถวนี้ในบ้านหางโต้งก็หมู่ญาติโยมพี่น้องทั้งหลายก็ดีใจครับ
เจ้าเจ้าดีใจเนาะ
ขอบคุณจากหลายหลาย
ถ้าเป็นผ่านมาเขาก็ดีใจแล้วเนาะเป็นบุญกุศลเนาะเจ้า
ครับเป็นบุญกุศล
เจ้าเนี่ยค่ะบรรยากาศ
นี่ก็ต้องบุญใจเนาะ
อิ่มอกตื่นอกตื่นใจอิ่มอกอิ่มใจอ้าวปอมีความรู้สึกจะได้ของเจ้านี่
ก็ถือว่ามีอันได้เป็นบุญ นะครับเป็นบุญขนาดนักนะครับที่ได้
เจ้า
นมัสการนะครับของ
เจ้า
ท่านหลวงตาบุญชื่นนี่นะครับถือว่าเป็นมงคลของชีวิตที่แท้จริงครับ
เจ้า เจ้า เจ้าในเขตอย่างเจ้าเนี่ย
อันนี้ขององค์การบริหารส่วนตำบลนาไหลหลวงครับ
นาไหลหลวงเจ้า
ครับผมดูแลในพื้นที่ตำบลนาไหลหลวงทั้งหมด10 หมู่บ้านครับ
อ๋อเจ้า ปะดาก็จะไปส่งเป็นถึงไหนเด้อ
ไปถึงที่ถ้ำผาลักเลยครับ
ทำภารักเลยนะเจ้า
วัดถ้ำผาลักครับ
เจ้า
ก็ยินดีบริการนะครับร่วมอนุโมทนาบุญกับหลวง
เจ้า โอ้สาธุสาธุเจ้า นะคะนี่เป็นจะได้พ่องอีเนาะอีป่ออีแม่เปิ่นมานั่งรอตั้งแต่หลวงตาเดินออกมาแล้วค่ะเดินออกมาแล้วก็เต็มตัวเลยค่ะผ่อนแล้วนะคะ ได้ทำธุระแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออด้วยกดกระดิ่งนะคะ ถวายน้ำให้กับหลวงตานะคะหลวงตาบุญชื่นเดินมาแล้วนะคะ ก็อาจจะอุทัยศูนย์เมืองหน่อยเนาะ <laughs> อุทัยศูนย์เมืองหน่อย ก็
ยกหน้าอกเลยนะครับ ยกไว้ที่หน้าอกนะครับ
ยกไว้เลยเต้ายกไว้เลย
ยกไว้ที่หน้าอกครับ
ไอ้ยกเลยครับยกเลยครับ
นะครับ
ยกเลยครับนะคะ
สิ่ง ที่ฮือหลวงตาเหยียบนะครับตอนนี้ก็เหยียบซิปเหยียบกระดุมนะครับหลวงตาเปิ่น
ยกพระยกน้ำเลยนะครับยกน้ำที่จะถวายยกได้เลยครับ ยกไว้ที่หน้าอก ไม่ต้องก้ม
มาหลวงตามาแล้ว
จะบ่เหยียบหมวกบ่เหยียบกระเป๋าสตางค์กุญแจรถทะเบียนรถ
บ่มีคนกะเอาวางใต้กันก็ได้เต้า วางใต้กันอันนี้เหรอ ยกเลยยกเลยยกเลยยกหมดเลย
ถวายน้ำ
เออนั่นล่ะตั้มน้ำนั่นล่ะบ่ต้องยก
จับน้ำในตัว นั่นก็จับน้ำในตัวเนี่ยนะจับ อันนี้ก็จับน้ำในตัว ครับนั่นน่ะครับติดกัน
จับเลยจับได้แล้วเอากลับไปเป็นน้ำมันขวดนะครับขวดสองขวดก็ได้ครับเอาไปเป็นน้ำมนต์